สวัสดีเอฟซีทุกๆ ท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ยายพรเข้าป่าพี่น้อง พ้อเห็ดงามงาม จึงบ่มีคำสิเว้าพี่น้อง มาลงมือลุยเก็บกันเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่ง พี่น้อง ว่ามันงามหนังสติ๊กบาดที่นี่ โพดพ้อความงามของเห็ดพี่น้องเอ้ย เอา เอาวางไว้นี่ซะก่อนพี่น้อง เบิ่ง ป๊าด เพิ่นดินเพิ่นอุดมสมบูรณ์พี่น้องพุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ โพดพ้อความงามของเห็ดพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย เห็ดสวยๆ งามๆ แบบนี้ไม่มีอีกแล้วเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อพุ้น งามคัก โอ้ย เอา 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 หมุน หมุน หมุนป่า พี่น้อง พุ้นน่ะ งามคัก เบิ่งแหน่ ป๊าด อีพ่ออีแม่เห็ดข่อย เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มุมหนึ่งพี่น้องเห็นบ่น่ะ พุ้นน่ะ บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง เอ้า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แต่ละดอกพี่น้อง โอ้ย ใบไม้กะบังข่อยพี่น้องไง มันเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ พุ้นน่ะ ป๊าด งามคักงามแน่พี่น้อง โพดพ้อความงามของเห็ด พุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่ง ความสวยงามของเห็ดเด้พี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้พุ้นน่ะ ขาเพิ่นน่ะ โพดพ้ออีหลีพี่น้อง เบิ่งแหน่ ยกขึ้น พุ้นน่ะพี่น้อง กลุ่มหนึ่งเห็นบ่ โอ้ย เบิ่ง เห็ดมื้อนี้แต่มันงามคักพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ กำลังงามๆ พี่น้อง งอยๆ พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่ง ความงาม งามงาม เบิ่งนะพี่น้อง ป๊าด ความสวยงามของเห็ดพี่น้อง นี่คือเห็ดดำหวาน เบิ่งนี่ สะออนความสวยงามของเพิ่นพี่น้องเอ้ย เห็ดโพดพ้อความงาม เว้าแนวอื่นบ่เป็นพี่น้อง เว้าเป็นแต่ความงามนี่ล่ะ สะออนเห็ดพี่น้องเอ้ย บ่มีคำสิเว้า พี่น้องเอ้ย กลุ่มที่สองกะดำคือลือคือเก่า งามคักงามแน่ พุ้นน่ะ ป๊าด อลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ย เป็นตาแกงแซ่บคักบ่พี่น้องว่าบ่ เป็นตาลาบแซ่บ ผัดแซ่บ ยำแซ่บเลยล่ะนี่ งามคัก โอ้ย พี่ล่ะ พี่ล่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ สิบ่ให้ตุ๊กแก <laughs> ขี้กระเกียมมาได้จั่งใดพี่น้อง พุ้นน่ะ ดอกขาเพิ่นแหม ตุ๊บปุก ฮ้ายก็ขายายพรน่ะ รถบาทที่น่ะ โอ้ย งามคักงามแน่พี่น้อง สะออนเห็ดกลุ่มนี้ โพดพ้อความงามพุ้นน่ะ เอา พุ้นน่ะ เห็ดยายพรโงยเอาลูกเดียวพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่พุ้นน่ะ ป๊าด สะออนความงาม ความงามของเห็ดพี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ เงานี่ก็ได้ ป๊าด อีพ่ออีแม่เห็ด อลังการงานสร้าง งามคักบ่พี่น้อง ป๊าด ไม่นึกไม่ฝันว่าเห็ดจะสวยงามขนาดนี้ พุ้นน่ะ กำลังพอดีเลยเห็ดพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ แต่ละเงาพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ พุ้นน่ะ ความสวยงามของเห็ดพี่น้องเอ้ย ป๊าด พี่น้องเอ้ย มันเป็นตาปาดอีหลีเด้ รุ่นสองก็ยังงาม แต่ว่าเพิ่นก็ใกล้จะเบิดฤดูกาลของเพิ่นแล้วเนาะค่ะ เบิ่ง ป๊าด พี่น้อง เบิ่ง เพิ่นก็คาฮากไม้เนาะพี่น้อง เห็ดประเทศออสเตรียนี่งามคักเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ดอกเพิ่นงามคัก เห็ดป่ายายพรนี่งามคักพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ตาสะออนบ่ เป็นตาแกงแซ่บคือหยังนี่ นึ่งจุแจ่วตำหมากนาว ของแซ่บเลยนี่พี่น้อง เมนูต้มยำนี่ก็สุดยอด ลาบเห็ดนี่ก็แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ยำหมู่นั่น พุ้นงามคักดู พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย สะออนงามคักบ่ ความสวยงามเห็ดยายพร สวยงามอลังการมากเลยนี่พี่น้อง พุ้นน่ะ ขาเห็ดข่อยพี่น้องเอ้ย โพดพ้อความงาม พุ้นน่ะ ว้า แม่นเอาปุ๋ยมาใส่ไว้งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย เห็ดยายพรแหม อันนี้ก็คือเห็ดดำหวานประเทศออสเตรียเนาะพี่น้อง งามคักงามแน่ งามโพดงามพออีหลีพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ยายพรสิโจมขึ้นให้เบิ่ง ความสวยงามของเห็ด พี่น้อง งามคักบ่ นี่คือความสวยงามของเห็ดประเทศออสเตรียค่ะ สะออนความสวยงามของเห็ดเนาะพี่น้องว่าบ่ โอ้ย งามคักงามแน่พี่น้องเบิ่งแน่ แล้วข่อยจะค่อยหลอมเอาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง เอา โอ้ย งามคักงามแน่เบิ่งเด้อพุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้องเบิ่ง ปาดเอาจังซี่แล้วเนาะพี่น้องว่าบ่ งามคักงามแน่พี่น้อง เบิ่งแน่ขาเพิ่นเด้อพุ้นพี่น้อง ขาเพิ่นก็อ้วนอ้วนอวบพี่น้องเอ้ย เห็ดแหม งามคัก อันนี้ล่ะคือเห็ดดำหวานประเทศออสเตรีย พี่น้อง เห็ดยายพรนี่งามคักพี่น้องเอ้ย นะ พุ้นน่ะ เบิ่งแน่ เอา ยายพรจะหลอมอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ บาดทีนี้ มื้อนี้พาพี่น้องเฮามาเก็บเห็ดอยู่สนามหญ้าพี่น้องพุ้น <laughs> ทุ่งสนามหญ้าเลยเด้พี่น้องพุ้นน่ะ งามบ่ เบิ่ง โอ้ย งามๆ พี่น้อง มาโงยเลยนี่ เบิ่ง อันนี้คือเห็ดตามสนามหญ้าเนาะพี่น้อง เพิ่นสิดอก อันจ่อยเด้อพี่น้อง ขาจ่อย อันนี้ เบิ่ง โอ้ย มันบ่คืออยู่ในป่าเด้พี่น้อง ในป่าเพิ่นไปอีกอย่าง อยู่นอกป่าไปอีกอย่างเด้พี่น้อง เห็ดตัวนี้ เพิ่นสิเกิดตามสนามทุ่งหญ้าจั่งซี้ เพิ่นก็เกิดนี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ อันนี้เพิ่นเริ่มบานแล้วนี่พี่น้องนี่ พุ้นน่ะ กอหนึ่งพี่น้องหลาย พี่น้องมาเบิ่งซอยกันเด้อ พุ้นกำลังขึ้น โอ้ย พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย งวยเอาโลดบาดที่นี่ เบิ่ง กำลังงามๆ มื้อนี้มีคนสั่งน้ำพริกเห็ดพี่น้อง ยายพรก็ตามล่าหาเห็ดมาไปเฮ็ดน้ำพริกพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ พี่น้องงามคักบ่พุ้นน่ะ เอ้ย โพดพ้อบ่เห็ดบาดที่นี่ อันนี้ก็คือตามสนามหญ้าเด้อพี่น้อง เห็ดบาดที่นี่ พี่น้องเอ้ย งามคักพุ้นน่ะ ป๊าด เห็ดข่อยสวยงามมากๆ เลยมื้อนี้ หาเอาแต่ซุมงามๆ นี่พี่น้อง เบิ่งแหน่ งวยเอาซุมงามๆ นี่พี่น้อง อันใดมันสั้นยายพรก็สิบ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย แต่มันสิได้ล้างคักเด้อพี่น้อง บาดที่นี่พุ้นน่ะ กำลังเป็นพืชขึ้นอยู่พี่น้อง มึงดูพุ้นน่ะ งามคักบ่ พุ้นน่ะ กำลังงามๆ เลยนี่ เบิ่งดู โอ้ย แล้วบ่คือในป่าเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดนำท่งนานี่ ขาเห็ดขานี่พี่น้อง ป๊าด อีพ่ออีแม่ขาเห็ดเบิ่ง ข้อยสิปาดขึ้นมาให้เบิ่งเด้อ พุ้น พี่น้องเอ้ย ดอกเดียวแกงอิ่มพุ้นตัวนี้พุ้นน่ะ ป๊าด ยาวกว่าฝ่ามือยายพรพี่น้องพุ้นน่ะ งามคักบ่ ป๊าด ความสวยงามของเห็ดพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะดอกหนึ่งเห็นบ่ ความสวยงามของเห็ด พุ้น เพิ่นหลีอยู่ทางในๆ พี่น้องมาดูพุ้นน่ะ เป็นถ้ำอยู่โลด เป็นถ้ำเห็ดพุ้นตัวนี้พี่น้อง เอา ปีหน้าเกิดใหม่เด้อ โอ้ย ฝนไล่แล้วพี่น้อง ฝนไล่ยายพรมื้อนี้ เห็ดก็งามงามพี่น้องพุ้นน่ะ สะออนความสวยงามของเห็ดบ่ โอ้ย พี่น้องมึงดู งามงามเบิ่งนี่ พุ้น ตะเล็ดโตนเพิ่นเนาะพี่น้อง หนาวบ่ มากลับบ้านนำยายพร เบิ่งนี่ ขาเห็ดพี่น้อง ป๊าด งามคักพี่น้อง เฮ็ดสวยรวยอยู่เบิ่งดูพุ่น งามคักบ่ โอ้ย สะออนขาเห็ดขาว สวยงามคักพี่น้องเอ้ย เห็ดยายพร โอ้ย เบิ่งนี่ เก็บเห็ดกับความหนาวเย็น งามคัก เอา ปีหน้าก็เกิดใหม่เด้อ เห็ดเอ้ย ปีนี้ก็ขออำลาแท้ละบาดทีนี้พี่น้อง เบิ่ง จั่งใดข่อยมาหลียายพรอยู่จั่งซี้พี่น้อง <laughs> เบิ่งงามบ่เห็ดข่อยพี่น้อง งามคักบ่เห็ดข่อย โอ้ย สวยงามมากเลยนี่ เบิ่งดูนี่ ความสวยงามของเห็ดพี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าด สะออนงามคักบ่พี่น้อง เบิ่งดู งาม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  สรุปเห็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เบิ่งไง งามงามพี่น้องเบิ่งดู เบิ่ง มีแต่ดอกงามๆ ล้นตะกร้าหม้อลอยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ล้นเข่งมื้อใดก็ได้ มื้อนี้เทิงหาบเทิงค้อนพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่เห็ด เห็ดดำหวานประเทศออสเตรียค่ะ เอา พายเซกลับบ้านพี่น้องเอ้ย เห็ดมื้อนี้งามคักงามแน่ สรุปเห็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ แล้วก็ถนอมอาหารไว้ถ้ากินหน้าหนาวพี่น้องเบิ่ง ยายพรก็จะตากลมตากแดดไว้ถ้า เอาไว้ถ้าหมกใส่ไก่แน่เนาะค่ะ เมนูสารพัดนึก เอาไว้เฮ็ดน้ำพริกแน่ เอาไว้เฮ็ดเห็ดสามรสแน่ หลากหลายเมนูพี่น้อง เห็ดแซ่บห้าดาว โอเคเนาะค่ะเนาะ ยายพรก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ